Into the Wild เมื่อชีวิตต้องเลือกข้าง อิสระหรืออบอุ่น ถ้าชีวิตคุณเบื่อเมือง เบื่อมลพิษ เบื่อคน เบื่อทุกอย่าง แล้วคิดในใจว่า ถ้าลาออกแล้วหายเข้าป่า มันจะเป็นยังไงนะ งั้นคุณอาจกำลังเดินทางตามรอยของชายคนหนึ่ง ที่ชื่อคริสโตเฟอร์ แมคแคนเลส เขาคือชายหนุ่มวัย ยี่สิบ กว่าๆ ที่เรียนจบจากมหาวิทยาลัยดัง หน้าตาดี โปรไฟล์หรู มีอนาคตทุกอย่างครบ แต่วันดีคืนดี เขาก็โอนเงินเก็บทั้งหมดให้การกุศล เผาทิ้งเอกสาร เผารถ แล้วเดินเข้าป่า ไม่ใช่ป่าเบญจสีนะครับ ป่าของเขาคือ阿拉สกา ป่าที่ไม่ต้อง plan เสมอไป คริสเดินทางโดยไม่เอาอะไรติดตัวมาก ไม่มี จี พี เอส ไม่มีมือถือ มีแค่เป้ใบจิ๋ว หนังสือของนักปรัชญาเล่มหนึ่ง กับความฝันจะใช้ชีวิตแบบจริงแท้ ไม่ต้องผ่านการกรองของสังคม หรือถ้าพูดภาษาวัยรุ่นก็ กูขอลาออกจากโลกใบนี้แป๊บหนึ่ง ทริปเปลี่ยนโลกหรือทริปเปลี่ยนเรา ระหว่างการเดินทาง คริสพบผู้คนมากมาย บางคนก็อบอุ่นเหมือนลุงข้างบ้าน บางคนก็ชวนให้เราฉุกคิดว่า เราทำงานหนักไปเพื่ออะไร แต่ไม่ว่าเขาจะเจอใคร ก็ไม่มีใครสามารถหยุดการเดินทางของเขาได้ เขามีเป้าหมายเดียวในใจ ใช้ชีวิตให้แท้จริง ในดินแดนรกร้างแห่ง阿拉สกา และนี่แค่ส่วนหนึ่งของเรื่องเท่านั้นครับ มีช่วงหนึ่งที่เขาพยายามจับปลา แต่ลืมเอาหม้อมาใส่ ผมอ่านแล้วยังคิดเลยว่า คริสครับ อย่างน้อยถ้วยโจ๊กก็ยังดีนะพี่ แต่ขำยังไม่ทันหาย น้ำตาก็มาแทน เพราะเมื่อเขาอยู่ลึกเข้าไปในป่า อาหารเริ่มหมด แรงเริ่มหาย เขาพบว่าการอยู่คนเดียวอาจไม่ใช่คำตอบ วรรคทองจากหนังสือ Happiness is only real when shared Chris McCandless ความสุขจะเป็นของจริงก็ต่อเมื่อเราได้แบ่งปัน ลองหลับตาฟังดูอีกที เจ็บแต่จริงเลยใช่ไหมครับ คริสค้นหาความอิสระสุดขีด จนพบว่าบางทีการมีใครสักคนให้กลับไปหา ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำว่าชีวิต ทำไมคุณควรอ่านเล่มเต็ม เพราะนี่เป็นแค่เศษเสี้ยวของเรื่องราวเท่านั้น หนังสือ Into the Wild โดย Jon Krakauer ไม่ใช่แค่บันทึกการเดินทาง แต่มันคือกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นตัวเอง เราอยู่เพื่ออะไร เรากำลังวิ่งหาอะไร หรือเรากำลังหนีอะไรอยู่กันแน่ สถานตัวเรา ข้อคิดสำหรับคนยุคนี้ ความสำเร็จที่โลกนิยามอาจไม่ใช่ความสุขที่เราต้องการ บางคนมีบ้าน มีรถ มีชื่อเสียง แต่กลับอยากหนีทุกอย่างไปเงียบๆ อย่ารอจนหิวข้าวในป่า แล้วค่อยคิดถึงคนที่เคยห่วงเรา คริสเดินจากบ้านมาหลายพันกิโลเมตร เพื่อเรียนรู้ว่าความรักของครอบครัวไม่ได้หาซื้อในป่า ความอิสระต้องแลกด้วยความรับผิดชอบเสมอ การใช้ชีวิตแบบเข้าป่า ฟังดูเท่ แต่ถ้าไม่พร้อมก็อันตราย คำเตือนจากเรื่องนี้แต่แอบฮา ถ้าใครฟังแล้วอินจัดอยากลาออกไปเข้าป่า ขอเตือนว่าแบตสำรองกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นของจำเป็น อย่าเอาแต่ปรัชญาไปอย่างเดียว ไม่งั้นอาจจะไม่ได้กลับมาเหมือนคริส ฝากไว้ก่อนจาก ชีวิตมันไม่ได้มีสูตรตายตัว บางคนต้องออกเดินทางไกลสุดขอบโลกถึงจะเข้าใจหัวใจตัวเอง บางคนแค่หลับตาอยู่ในห้องเงียบๆ ก็อาจได้ยินเสียงข้างในชัดขึ้น แต่ไม่ว่าทางไหน เราทุกคนมีสิทธิ์เลือกและมีสิทธิ์พลาด Into the Wild คือหนึ่งในบทเรียนที่สะเทือนอารมณ์ที่สุด และคุณควรอ่านมันด้วยตัวเองสักครั้งในชีวิต เพียงเสี้ยวของเรื่องเท่านั้น ถ้าคุณอยากรู้ว่าเรื่องราวของคริสจบลงยังไง เขาเจอกับอะไรในป่า และบทสรุปของชีวิตที่เลือกอิสระแบบสุดขั้วจะเป็นยังไง ไปหาหนังสือ Into the Wild ฉบับเต็มมาอ่านให้ได้นะครับ มีช่อง Enchas Cast ถ้าคุณชอบเรื่องราวแนวนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ